สิ่งที่ซันจิชอบและไม่ชอบของหูฟัง Monster XKT16 มีอะไรบ้างครับมาดูกัน เสียงร้องจะใสกว่ารุ่น 12 กับ 13 ที่เคยฟังมานะ ฟังเสียงร้องของผู้หญิงเนี่ยก็จะฟินกว่านะครับ 2 คือใส่ง่ายครับผมเพราะว่ามันเป็นแท่งแบบเล็กๆ อย่างนี้นะ เวลาเราใส่หูมันก็จะเข้าไปได้ไม่ยากแล้วก็ไม่เจ็บหูด้วย ส่วนข้อ 3 นะครับก็คือเวลาเปลี่ยนเป็น game mode เนี่ยเสียงมันไม่เปลี่ยนครับ เวลาเราเอาไปดู YouTube ดู Netflix เนี่ยก็ทำให้เสียงอะตรงกับปากแบบมากๆ เพราะว่าหลาย ๆ รุ่นเวลาเปลี่ยนเป็น game mode นะครับเขาก็จะลดเสียงเบสลงเพื่อให้เสียงกลางอ่ะมันชัดขึ้นใช่ไหมมันจะได้แบบได้ยินเสียงรอบข้างสมมติเวลาเราเล่นเกมยิงปืนมันก็จะได้ยินเสียงเท้าเสียงอะไรมาอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเสียงของตัวเนี้ยมันใสมาตั้งแต่แรกแล้วเขาก็เลยไม่ได้ปรับให้เสียงอ่ะมัน boost ขึ้นมา ตัวนี้ก็ดีเวลาคนจะเอาไปดูหนังอย่างเงี้ยสมมติใครอยากให้เสียงมันตรงปากขึ้นแล้วก็ไม่ได้ลดเสียงเบสตัวเนี้ยก็จะเหมาะกว่ารุ่นอื่นๆนะแล้วจะบอกครับว่าไอตัวเคสมันเนี่ยโอ้ดีไซน์มันแบบว่าเอกลักษณ์มากเลย ไม่เหมือนใครเลยนะโคตรแนวนะครับแต่ข้อเสียครับที่ซันจิไม่ชอบเลยก็คือไอเคสมันเนี่ยแหละ <laughs> เพราะว่าไอตัวล็อกมันเนี่ยครับมันไม่ค่อยล็อกเลยนะคือจริงๆอะถ้าสมมุติว่าเราเขย่าอ่ะมันไม่หลุดหรอกแต่สมมุติถ้าเราใส่กระเป๋าเนี่ยแล้วเราเผลอไปเขี่ยมันเปิดเลยนะอันเนี้ยแต่มันก็ไม่หล่นนะแน่นอยู่เหมือนกัน แล้วก็ใครจะเอาสายอะไรมาห้อยได้นะเขามีไอ้ตรงนี้มาให้ด้วย อันนี้ก็คือเป็นข้อดีไม่ใช่ข้อเสีย ใครที่ชอบหูฟังเสียงใสเสียงร้องเพราะๆนะครับ และเบสก็ยังมีอยู่ และเสียงไม่ delay ดูตัวนี้เป็นตัวเลือกได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะแปะตะกร้าเหลืองๆไว้กดดูได้นะข้างล่างตรงนี้นะครับ ใครที่ชอบรีวิวสไตล์แบบการใช้งานจริงนะครับอย่าลืมกดบวกติดตามซันจิไว้ด้วยนะครับ